หนึ่งวันฉันต้องเทพใน map Dragon Soul ใช่แล้วล่ะ เราจะไม่รอช้า ไม่ว่าใครที่เดินผ่านมาก็ต้องพากันซวยทั้งนั้น พวกมันโดนผมจัดใหญ่ใส่เข่าจนไม่มีใครสามารถรอดไปได้ และผมจะต้องฟาร์มเจ้าพวกนี้ไปเรื่อยๆ และตอนนี้เลเวลของเราก็อัพขึ้นมาเยอะแล้ว และนี่ก็คือเป้าหมายใหม่ของผม ผมได้ทำการจัดการผู้เล่นใหม่จัดใหญ่ใส่เข่าให้อีกรอบหนึ่งจนตอนนี้ไอ้เจ้านี่มันทนไม่ไหว มันถึงกับต้องหนี และในตอนที่ผมฟาร์มอยู่นั้นก็มีผู้เล่นใหม่มาแย่งตัวผมฟาร์ม นั่นแหละครับ ก็เกิดปัญหาขึ้น ผมก็เลยไม่ยอมสิครับยำใหญ่ใส่เต็ม ยับซ้ายยับขวาแล้วปล่อยพลังใส่ ต่อสู้กันไปกันมาก็น่าจะรู้ผลแล้วว่ายังไงผมก็ชนะ นั่นไง และด้วยความเทพบวกเกียนของผมนะครับ ผมก็ทำการไล่ล่าผู้เล่นใหม่ไม่ว่าใครที่จะเข้ามาก็โดนผมฆ่าตายจนหมด เป็นยังไงล่ะ อ้ายน่ะมันคนดี หลังจากที่เราได้ฟาร์มจน level up แล้ว ตอนนี้เราต้องย้ายโซนมาตีกับ bear minion เราสามารถรับ quest ได้จากพ่อหนุ่มหัวตั้งตรงนี้นี่เอง แล้วเหมือนกับว่าเจ้าพวกเนี่ยมันก็ฟาร์มไม่ยากเย็นนักนะ แต่ว่าเจ้าพวกนี้มันจะมีท่าเพิ่มเติมก็คือมันใช้ soul ได้ และนี่ก็คือสิ่งที่คุณต้องระวังนะ ฟาร์มได้ไม่นาน หลังจากนั้นเราก็ได้ไปย้าย quest ซึ่ง quest ต่อมาเนี่ยเราจะได้รับจากกระโปงคุงตรงนี้ และภารกิจต่อมาเนี่ยเราต้องจัดการเจ้าพวกเอเลี่ยนเจ้าพวกนี้ให้ครบจำนวน quest ที่ให้มา ต้องบอกว่าฝีมือของเจ้าพวกเอเลี่ยนพวกนี้ไม่ธรรมดาเลย นอกจากที่มันจะใช้ soul ได้แล้ว มันยังสามารถยิง beam ใส่เราได้อีก และมันก็ยังมีท่านี้ด้วย โอ้โห มันทุบเราซะจนจมดินเจ้าเอเลี่ยน และฉันจะทำให้แกเป็น A B C นั่นไม่ใช่ โอ้โห ต้องบอกว่าเลือดของมันหนา แต่เราก็สามารถชนะ quest นี้ไปจนได้ หลังจากนั้นสิ่งที่ผมไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ผมได้มาคุยกับเจ้าชายหัวโบคนนี้ และในที่สุดผมก็โดนลอบฆ่าด้วยยาพิษ นี่ฉันอยู่ที่ไหนกันแน่เนี่ย แบบนี้เองที่เขาเรียกว่าฟ้าเหลือง เฮ้ยโจ เฮ้อ นี่เราถูกส่งมาอีกโลกนึงอย่างนั้นเลย แม่นแล้วล่ะครับ ตอนนี้เราถูกส่งมายังโลกของไคโอชิน และเราก็ต้องมาคุยกับเจ้าคนพิพากษาคนนี้หน้าแดงผมจำในชื่อเนื้อเรื่องไม่ได้ว่ามันชื่ออะไร หลังจากที่เราคุยเสร็จแล้วเราจะถูกส่งไปที่โลกของไคโอชินอีกที ซึ่งมันโคตรไกลเลยว่ะบินไปต้องเป็นหมื่นกิโล โอ้ถึงสักทีมาสักไกล และในที่สุดผมก็ได้เจอกับท่านไคโอชิน และท่านไคโอชินเนี่ยก็ฝึกวิชาหมัดไคโอให้กับผมโดยการต่อสู้กันแบบนี้ ท่านไคโอ ถ้าจะเอาจริงๆอย่างนั้นเลยนั่นมันวิชาบอลกันกี่นี่หว่า ไม่หลบแล้วกูสวนกลับแม่งเลยไคโอก็ไคโอเหอะ มา flicker เข้าไปโอ้ยโอ้ย damage หนักยิ่งนัก ท่านไคโอท่านไคโอเอาจริงอย่างนั้นเหรอไคโอชินฉันจะทำให้แกกลายเป็นไคโอลูกชิ้นให้ได้ คือโอ้ย เอาไคโอเอาเหรอมึงอะเอาเหรอไคโอชินกลายเป็นลูกชิ้นปิ้งไปเลย หลังจากที่ผมได้เอาชนะท่านไคโอชินได้ ตอนนี้เราก็สามารถใช้หมัดไคโอได้แล้ว เมื่อได้วิชามาแล้ว ผมก็ได้มาลองวิชากับพวกไซไบแมน หลังจากที่เราได้ใช้วิชานี้ไปแล้วเนี่ย พลังของเราก็สามารถเพิ่มขึ้นได้อย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่เราเสียไปเนี่ยก็คือ เราจะเสียเลือดทุกๆวินาทีเมื่อเราใช้หมัดไคโอ เชื่อ เพราะฉะนั้นเราจะมีเวลาจำกัดในการใช้หมัดไคโออย่างนั้นเหรอเนี่ย ใช่แล้วล่ะครับ มันทำให้ผมเก็บเลเวลได้อย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นเราก็ได้รับ quest ใหม่มา และ quest นี้นี่เองก็ทำให้ผมได้มีเรื่องกับผู้เล่นอีกครั้งหนึ่ง ใช่แล้วล่ะครับ ผมตั้งใจ ไอ้เจ้าดิแกจะหนีไปไหนโอ้ยโอ้ยรู้สึกว่าผู้เล่นอีกฝ่ายนึงจะมีความสามารถเยอะเหมือนกันนะเขาเลเวล20โอ้ พระเจ้า นี่แกโอ้ยเดี๋ยวนะ มันมีบอลเกนกิลาวาด้วยว่ะทุกคนครับ แกจะต้องไม่รอดฉันใช้บัตรไคโอและใช่แล้วครับทุกคนเมื่อเราใช้หมัดไคโอเลือดของเราก็จะลดไปเรื่อยๆแต่เขาก็จะตายแต่เขาก็จะตายอีกนิดเดียวลงไปซัดกันในน้ำใช่แล้วล่ะครับผมฆ่าผู้เล่นไปอีกหนึ่งคนแล้ว ฉันนี่แหละ คือฝันร้ายของผู้เล่นใหม่ <laughs> เราได้ทำการฟาร์มไปยังเมืองต่างๆสุดท้ายแล้วผมได้มาต่อสู้กับชาวดาวนาเมกนั่นแหละเจ้าพวกเนี้ยฝีมือไม่ธรรมดาเลยเจ้าพิโกโลในเมืองแห่งนี้เต็มไปด้วยนักสู้มากมายที่มีฝีมือและแก่กล้าผมต้องสารภาพก่อนเลยว่าผมเนี่ยตายไปหลายรอบเลยในเมืองแห่งนี้ต้องบอกว่าเจ้าพวกนี้ฝีมือไม่ธรรมดาจริงแต่สิ่งที่เราได้ถือว่าคุ้มเลยล่ะหลังจากนั้นเราได้มาต่อสู้กับ2พี่น้องซูโปโบบิทและสองตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าคณามือของฉันหรอกเพราะว่าผมเนี่ยฝีมือพัฒนาขึ้นเยอะแล้ว ยับซ้ายยับขวาและแกก็ต้องตายไปและเมื่อเราเลเวลถึงแล้วตอนนี้เราก็ได้มาเจอกับบักหัวจอกคุงนะครับซึ่งมึงยืนคุยไม่ได้เหรอทำไมต้องนอนคุยและเมื่อเราคุยกับหัวจอกคุงเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ได้มาเจอกับบอสประจำด่านนี้ครับทุกคนใช่แล้วล่ะครับนี่คือบอสประจำด่านนะครับเป็นชาวนาชาวไร่ชาวสวน เป็นศัตรูกับเราได้ยังไงเราเป็นถึงชาวดาวคริสตัลไม่ใช่อันนั้นมันเรื่องซุปเปอร์แมนเว้ยฉันเนี่ยเกิดจากดาวนาเมกเอ้ยนั่นก็ไม่ใช่เหมือนกันตอนนี้ผมใช้เวลาต่อสู้กันเกือบ10 นาทีแล้วรู้สึกว่าเลือดของมันเนี่ยเยอะเหลือเกินส่วนเลือดของผมเนี่ยก็น้อยลงไปเรื่อยๆจนหมัดไคโอชินเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้เนื่องจากเลือดของเราเนี่ยน้อยเกินไป นั่นแหละครับนั่นแหละเราต้องใช้วิธีเทคนิคและ ใช่แล้วล่ะผมตายหลังจากนั้นผมก็กลับมาแก้มือใหม่ครับโดยตอนนี้เราชีวิตเหลือน้อยทั้งคู่และเราจะต้องชนะให้ได้ แต่ผมก็ตายแล้วทุกคนหลังจากที่เราเกิดมาใหม่เราก็จะไปเก็บ item drop จากบอสด่านนี้กันซึ่งสิ่งที่เราได้มาก็คือเจ้านี่นั่นเองและอีกหนึ่งของแถมที่เราได้มานั่นแหละครับ ฉันสามารถแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าได้แล้ว เบงก่อน คิดถึง toilet ขึ้นมาทันที มึงเบ่งนานเกินไปแล้วคนภาคจะตายแล้ว เป็นยังไงล่ะความหล่อความเท่หัวสีทองออร่าสีแบบนี้ ใช่แล้วล่ะครับเราก็ต้องไปลุยกับบอสต่ออีกสักหนึ่งรอบสิครับไหนๆเราก็แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าได้แล้ว และเราก็ต้องมาลอง skill ใหม่ที่เรา drop จากตาลุงเมื่อกี้ไปด้วย มาตาลุงมา ตาลุงลูกซองใส่เราเลยครับลูกซองไม่ลูกซอง กระสุนเหลืองเจอกระสุนเหลืองเราไปกระสุนเหลืองเราไป เอาเหรอเอ้ยแต่ร่างนี้ไม่สามารถใช้หมัดไคโอเคนได้ครับ นั่นไงผมลองกดใช้แล้วมันบอกว่าแกใช้ไม่ได้เพราะแกเป็นซูเปอร์ไซย่าแล้ว โอ้ยนี่ไง skill ที่ตะลุงให้มานะครับเป็น skill แจกกระสุนปืนว่ะ ต่อไปโกคูกูจะไม่ใช้พลังคลื่นเต่าแล้ว เอ้าใครมาร่วมวงร่วมแจวด้วยเนี่ย เอ้าเฮ้ยผมไม่สามารถขยับได้ทุกคนครับ ผมไม่สามารถขยับได้ และผมเคยเป็นอย่างเงี้ยหนึ่งรอบเลยครับ มันก็จะไม่สามารถขยับได้นอกจากเราจะต้องตาย และคือบอสมันไม่มาตีเราเลย